สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์ผู้อำนวยการข่าว Acdicator กันอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็เช่นเคยค่ะ เมย์จะมาสรุปข่าวสั้นทันเหตุการณ์ให้กับ Trader อย่างคุณได้ฟังกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวอะไรร้อนแรงเกิดขึ้นบ้างค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทองคำค่ะ ปรับตัวสูงขึ้นเหนือระดับ 1,800 เป็นครั้งแรกนะคะ ในรอบกว่า 9 ปีค่ะ ท่ามกลางจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ยังทำสถิติสูงสุดรายวันค่ะ โดยณขณะนี้ค่ะ ตรวจพบจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะ 60,000 กว่ารายภายใน 1 วันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ก็ยังคงยืนยันนะคะ ว่าอัตราการเสียชีวิตในสหรัฐเนี่ยต่ำลงเรื่อยๆค่ะ และก็นับว่าเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดในโลกด้วยค่ะ ทางด้านออสเตรเลียนะคะ ก็ประกาศปิดเมืองเป็นเวลา 6 สัปดาห์ค่ะ หลังจากที่ส่อแววสัญญาณการระบาดระลอกที่ 2 นะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่าการระบาดระลอกที่ 2 นะคะ จะมีความรุนแรงมากกว่าครั้งแรกด้วยค่ะ ส่วนฮ่องกงนะคะ ก็เตรียมเพิ่มมาตรการรับมือไวรัสโคโรนาค่ะ โดยการประกาศปิดโรงเรียนนับตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไปนะคะ เนื่องจากว่าตรวจพบจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยสูงขึ้นค่ะ ทางด้านตลาดหุ้น NASDAQ นะคะ ก็ไม่น้อยหน้าทองคำค่ะ ปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดระดับใหม่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกันค่ะ ในขณะที่ตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ปรับตัวลงเป็นเวลา 4 วันติดต่อกันค่ะ โดยมีปัจจัยมาจากความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ไวรัสโคโรนาทั่วโลกนะคะ ที่ยังคงไม่ได้ดีขึ้นค่ะ สิ่งนี้นะคะก็ช่วยสร้างความกังวลให้กับตลาดทุนเป็นอย่างมากค่ะ และอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่อาจจะมีผลต่อตลาดหุ้นยุโรปค่ะ นั่นก็คือการที่ธนาคารกลางยุโรปนะคะ เผยว่าอาจจะยังคงนโยบายทางการเงินไว้เช่นเดิมอีกสักระยะค่ะ เนื่องมาจากว่าธนาคารกลางยุโรปนะคะเพิ่งมีการปรับเพิ่มโปรแกรมหนุนเศรษฐกิจค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนานะคะ โดยการปรับงบให้มาอยู่ที่ 1.35 ล้านล้านยูโรค่ะ หรือมีมูลค่าเท่ากับ 1.52 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีข่าวร้อนแรงในตลาดหุ้นเกิดขึ้นมากมายเช่นกันนะคะ หุ้น HSBC ค่ะ ร่วงลงหนักสุดในรอบกว่า 2 เดือนค่ะ ท่ามกลางความกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะ อาจจะจำกัดการเข้าถึงเงินดอลลาร์สหรัฐของธนาคารฮ่องกงค่ะ ข่าวนี้นะคะ ไม่ได้ส่งผลแค่ในตลาดหุ้นเท่านั้นค่ะ หลังจากที่จีนนะคะ อนุมัติผ่านร่างกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงค่ะ เงินดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ ก็อ่อนลงค่ะ มาอยู่ในกรอบที่ 7.75 ถึง 7.85 ค่ะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนื่องมาจากว่านักลงทุนนะคะ เริ่มกังวลถึงเสถียรภาพทางการเงินของเงินดอลลาร์ฮ่องกงค่ะ แม้ว่านโยบายทางการเงินของฮ่องกงนะคะ จะเดินตามธนาคารกลางสหรัฐค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ อัตราดอกเบี้ยในฮ่องกงเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับที่สูงกว่าค่ะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยนี้นะคะ ก็ยังเป็นสิ่งที่ช่วยดึงให้นักลงทุนค่ะ ยังต้องการถือเงินดอลลาร์ฮ่องกงอยู่บ้างค่ะ จบจากข่าวหนักๆแล้วนะคะ เราก็มาดูหุ้นร้อนแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้างค่ะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะอีลอน มัสก์ค่ะก็ประกาศกลางที่ประชุม World AI Conference นะคะในเมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะ ว่าขณะนี้ค่ะ การพัฒนารถไฟฟ้าอัตโนมัติเต็มรูปแบบของเทสลานะคะ ซึ่งเป็นรถยนต์ขับเคลื่อนแบบไร้คนขับ 100%ค่ะ ใกล้สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ และคาดว่าอาจจะพร้อมใช้นะคะ ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ ซึ่งการประกาศครั้งนี้ของเอลอน มัสก์นะคะ ก็ยิ่งหนุนราคาหุ้นเทสลาค่ะ ให้พุ่งขึ้นไปแตะที่ระดับ 1,400 เหรียญสหรัฐค่ะ ส่วนหุ้นอีกตัวหนึ่งที่พุ่งทะยานเช่นกันนะคะ ก็คือหุ้นของ Novavax ค่ะ ซึ่งเป็นหุ้นของบริษัทผลิตวัคซีนโควิด -19 ในสหรัฐนะคะ เนื่องจากตอนนี้ค่ะมีข่าวว่ารัฐบาลค่ะเตรียมอัดฉีดเงินทุนให้อีก 1,600 ล้านเหรียญค่ะ ซึ่งทางบริษัทนะคะก็มีแผนที่จะทำการทดลองวัคซีนนะคะ ในเฟสสุดท้ายหรือว่าเฟสที่ 3 ค่ะ ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ น่าจะเป็นราวๆเดือนตุลาคมนะคะ โดยตั้งเป้าว่าจะผลิตวัคซีนนะคะให้ได้ 100 ล้านโดส ภายในต้นปีนี้ หรือว่าเดือนมกราคม 2021 ค่ะส่วนทางด้านคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตนะคะก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะวอร์เรน บัฟเฟตค่ะก็เริ่มกลับมาลงทุนในตลาดหุ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็ได้เทความเชื่อมั่นลงไปในหุ้นกลุ่มธุรกิจ ขนส่งและจัดเก็บพลังงานธรรมชาติอย่าง Dominion Energy ค่ะ จบจากข่าวในตลาดหุ้นแล้วนะคะ เรามาดูกันบ้างค่ะว่าสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาและก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ อย่างที่เมย์ได้กล่าวไปในตอนต้นนะคะ ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันในสหรัฐเนี่ยตอนนี้เนี่ยพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ระดับ 63,000 รายใน 1 วันแล้วค่ะ ทรัมป์นะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้ประกาศถอนตัวออกจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO อย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งจะมีผลอย่างเป็นทางการเนี่ยในวันที่ 6 กรกฎาคมปี 2021 ค่ะเนื่องมาจากว่า WHO นะคะมีกฎว่าประเทศสมาชิกเนี่ยต้องแจ้งการออกจากการเป็นสมาชิกอย่างน้อยล่วงหน้าเป็นเวลา 1 ปีค่ะ โดยทรัมป์นะคะก็ให้เหตุผลว่า WHO นะคะยืนข้างจีนมากเกินไปค่ะ และทรัมป์นะคะหรือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไม่สามารถวางใจในจีนได้อีกค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าหากทรัมป์แพ้การเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ ประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยก็มีสิทธิ์นะคะที่จะสั่งระงับการออกจาก WHO ได้เช่นกันค่ะ ทางโจไบเดนนะคะก็รีบออกนโยบายหาเสียงสวนนโยบายทรัมป์ทันทีค่ะ โดยการที่ออกมาประกาศว่าถ้าหากว่าเขาได้รับการเลือกตั้งนะคะ เขาจะให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับไปเข้าร่วม WHO อีกครั้งหนึ่งค่ะ นอกจากนี้นะคะข่าวใหญ่ที่สื่อให้ความสนใจเนี่ยก็คือการที่ทรัมป์นะคะยอมใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยต่อต้านแล้วก็คัดค้านมาโดยตลอดค่ะ เรื่องราวนี้นะคะก็เกิดขึ้นเมื่อทรัมป์เนี่ยต้องไปเยี่ยมทหารที่ติดเชื้อโควิด -19 ในโรงพยาบาลทหารเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเรามาดูทางด้านตลาดแรงงานในสหรัฐบ้างนะคะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ยอดผู้ใช้สิทธิ์ว่างงานในสหรัฐค่ะ ลดลงมาอยู่ที่ 1.31 ล้านคนนะคะ ซึ่งนับว่าลดลงจากที่คาดการไว้ค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ ข่าวนี้นะคะก็อาจจะมีส่วนช่วยดันให้ตลาดหุ้น NASDAQ เนี่ยปิดตัวไปที่ระดับสูงสุดติดต่อกันเป็นเวลา 2 วันค่ะ จบจากทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะ เรามาดูทางด้านฝั่งยุโรปกันบ้างค่ะ สหภาพยุโรปนะคะ ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจยุโรปค่ะ ซึ่งคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจนะคะ จะยังคงถดถอยไปจนถึงปี 2021 ค่ะ ส่วนทางด้านฝรั่งเศสนะคะ เศรษฐกิจฝรั่งเศสค่ะ ปรับตัวขึ้นจากช่วงแรกของปีนะคะ หลังจากที่ทรุดหนักลงไปในช่วง 2 ไตรมาสแรกค่ะ โดยมีสาเหตุมาจากการปิดเมืองในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ เศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่ 2 ของฝรั่งเศสที่ผ่านมานะคะ ก็ทรุดหนักลงไปถึง 17% ค่ะ จากไตรมาสแรกนะคะ โดยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในไตรมาสที่ 3 ค่ะ เป็น 19% ค่ะ และก็อาจจะขึ้นมาอีก 3% ในไตรมาสที่ 4 ค่ะ ซึ่งหากว่าคำนวณรวมกันแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตลอดทั้งปีเนี่ยเศรษฐกิจทรุดลงมาอยู่ที่ 9% ค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ องค์การการค้าของเยอรมนีค่ะ ก็ออกมากล่าวว่ายอดส่งออกของเยอรมนีนะคะ มีแนวโน้มจะร่วงลงค่ะ 15% นะคะ และคาดว่าจะฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยในช่วงปี 2021 ค่ะ ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ราว 7% ค่ะและนี่นะคะก็คือข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ และต่อมานะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าช่วงสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้ มีข่าวอะไรบ้างที่ Trader อย่างคุณจำเป็นต้องรู้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่วันจันทร์นะคะ ธนาคารอังกฤษค่ะ เตรียมแถลงการนโยบายทางการเงินค่ะ ส่วนในวันอังคารนะคะ ธนาคารฝรั่งเศสค่ะ หยุดทำการเนื่องในวันชาติค่ะ ส่วนทางด้านออสเตรเลียนะคะ ก็เตรียมประกาศดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจค่ะส่วนจีนค่ะก็เตรียมประกาศงบดุลการค้านะคะ ทางด้านอังกฤษนะคะ เตรียมประกาศตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศค่ะ ส่วนทางด้านสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็เตรียมประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคค่ะ เรามาดูกันต่อในวันพุธนะคะ ญี่ปุ่นค่ะ เตรียมเปิดเผยรายงานภาพรวมทางการเงินนะคะ และก็รายงานนโยบายทางการเงินค่ะ ส่วนทางด้านอังกฤษค่ะ เตรียมเปิดเผยดัชนีราคาผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อค่ะ ส่วนทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะ เตรียมเปิดเผยผลผลิตมวลรวมภาคอุตสาหกรรมค่ะ และก็ปริมาณน้ำมันดิบคงคลังค่ะธนาคารสวิสนะคะ แล้วก็ธนาคารกลางแคนาดาค่ะ เตรียมแถลงการนโยบายทางการเงินนะคะ ส่วนทางด้านธนาคารกลางแคนาดาค่ะ ก็เตรียมประกาศอัตราดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งคาดการณ์ว่าธนาคารกลางแคนาดานะคะ จะยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25% ค่ะ มาต่อกันที่วันพฤหัสบดีนะคะ นิวซีแลนด์ค่ะ เตรียมประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคค่ะ ทางด้านออสเตรเลียนะคะ ก็เตรียมประกาศตัวเลขอัตราการจ้างงาน แล้วก็อัตราการว่างงานค่ะ ส่วนจีนค่ะ เตรียมเปิดเผยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะคะ ทางด้านอังกฤษค่ะ ก็เตรียมเปิดเผยยอดผู้ใช้สิทธิ์คนว่างงานค่ะ ส่วนทางด้านธนาคารกลางยุโรปนะคะ ก็เตรียมเปิดเผยอัตราดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์และก็แถลงการนโยบายทางการเงินค่ะ แคนาดานะคะ เตรียมเปิดเผยอัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมโดย ADP ค่ะส่วนสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เตรียมเปิดเผยยอดค้าปลีก ดัชนีภาคการผลิตในฟิลาเดลเฟีย และจำนวนผู้ขอใช้สิทธิ์คนว่างงานค่ะ ส่วนในวันศุกร์นะคะ ธนาคารอังกฤษค่ะ ก็เตรียมรายงานสถานการณ์ทางการเงินโดยผู้ว่าการธนาคารค่ะ ทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เตรียมเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคโดยมหาวิทยาลัยมิชิแกนค่ะ และนี่นะคะก็คือข่าวทั้งหมดที่เมย์ได้เลือกมานะคะ เมย์เชื่อว่าข่าวทั้งหมดนี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อพอร์ตการลงทุนของ Trader อย่างคุณอย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเมย์ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ